สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ใครมีปัญหาในช่วงกรีดยางหน้าหนาวบ้างไหมครับ ว่าปัญหาคือมีดหนืดนะครับนะมีดเลอะมีดหนืดนะครับ หลายคนพกผ้าแบบนี้นะครับนะพกมาผ้ามาด้วยหลายคนไม่ได้พกนะครับ ผมบอกเลยว่าอ่าถ้าอยากให้มีดสะอาดแล้วคมอยู่ตลอดนะครับ ให้พกผ้าแบบนี้ตัดเป็นเศษแบบนี้นะครับนะพกไว้ตลอดเวลาปกติแล้วผมไม่เคยพกนะครับ พอผมมาเริ่มพกได้สัก สองสาม เดือน ผมรู้สึกว่าเออมีดมันดูใหม่แล้วก็คมอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็วันนี้ผมมีเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะพกผ้านะครับ ให้จุ่มน้ำลงไปแล้วก็บิดหมาดๆบิดนิดเดียวนะครับ บิดหมาดๆนะ แล้วก็พกนะครับอ่าจุ่มเฉพาะชายตรงนี้นะครับ บิดหมาดๆแล้วเวลาเช็ดมีดเนี่ยโอ้โห มันจะสะอาดแล้วก็คมมากๆครับคุณผู้ชม ลองใช้เทคนิคนี้ไปดูกรีดยางในช่วงหน้าหนาวกันนะครับคุณผู้ชม